สวัสดีค่ะ ฮัลโหล จากเยอรมนีนะคะ มองเห็นไหม วันนี้มีแดดนิดนึงนะคะ ก็ ให้ดูบรรยากาศ บางคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ ก็ อันนี้เป็นหลังบ้านเรานะคะ ก็ วันนี้นะคะก็แบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับงาน mission นะคะ เกี่ยวกับพันธกิจโลก นะคะ ก็ <laughs> ไม่มีแสงแดดมา2อาทิตย์นะคะ ก็ เห็นไหมคะ ก็เพิ่งมีแดด ในภูเขานะคะกำลัง หาที่ข้าม โอ้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นลำธารเล็กๆหลังบ้านนะคะ กำลังหาที่นะคะ ก็ พันธกิจโลกนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คริสตจักรจะต้องติดตาม จะต้องอธิษฐานนะคะ ว่าสถานการณ์โลกเป็นอย่างไร นะคะ ในบางครั้งเราอาจจะคิดว่า เรา ทำพันธกิจโลกได้ ยากหรืออาจจะไม่ได้เลย หรือมีความจำกัดนะคะ ตอนนี้สถานการณ์โลกนะคะก็ น่าติดตามนะคะ ในเยอรมนีวันนี้ก็มี โควิดเกือบ 200,000 นะคะ ก็ เรื่องโควิดนี่มันก็มี2ปีแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่ามันจะยังไม่จบลงง่ายๆนะคะ แม้ว่าจะมี วัคซีนก็ตามนะคะ อาจจะมีสิ่งใหม่ อาจจะมีไวรัสชนิดใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ คริสตจักรยังคงอธิษฐานต่อไปสถานการณ์ในยูเครนนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ตึงเครียดนะคะ ก็ ดิฉันเคยไปนอนที่สนามบินยูเครนนะคะ เดินทางจากประเทศไทย ออกไม่ได้ ประมาณ 16 ชั่วโมงนะคะ ที่รอเครื่องบิน ต่อมา ที่เบอร์ลินนะคะ ก็ พันธกิจโลกนะคะ เป็นสิ่งที่ คริสตจักรจะต้องอธิษฐานเผื่อบรรดาประชาชาตินะคะ ก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ อย่าให้คิดว่า เฮ้ยมัน ฉันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เอาแผนที่ออกมากางเลยนะคะ ก็ หลายครั้งที่YWAM นะคะ ก็ เอา หรืองาน mission อื่นๆนะคะ ก็ เอาแผนที่ออกมากางว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ วางมืออธิษฐานเลยนะคะสำหรับบรรดาประชาชาติ บางครั้ง แม้แต่ตัวดิฉันเองอยู่ในยุโรปนะคะ ประมาณ 4 ปีกว่าแล้วนะก็นะคะก็ ไม่ได้รู้หมดนะคะ ก็เริ่มเรียนรู้นะคะว่า บางครั้งก็ต้องดูแผนที่นะคะ มันไม่ใช่แบบว่า บรรดาประชาชาติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบ ยากใช่ไหมคะ ที่เราจะรู้ว่า ประเทศนี้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย อย่างสิงคโปร์มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็แบบ ก็รู้มันเพราะว่ามันติดกันใช่ไหมคะ แต่ว่าทวีปอื่นเนี่ย มันก็ยากมากที่เราจะแบบว่ารู้อย่างแอฟริกา หลายเมื่อดิฉันเดินทางไปที่แอฟริกานะคะ บางคนก็ไม่รู้จักประเทศไทยนะคะ เมื่อไปเอธิโอเปียแล้วก็แคเมรูนนะ ไม่รู้จักประเทศไทยมันอยู่ตรงไหน ไม่เคยได้ยิน อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลก ที่เราแบบว่าเฮ้ย จะไม่รู้จักในบางประเทศในยุโรปอย่างเงี้ยนะคะ อย่างอเมริกาเราอาจจะคุ้นเคยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ เราเริ่มต้นโดยการที่อธิษฐานบางครั้งเราฟังข่าวใช่ไหม เฮ้ย อย่าง โอ๊ย my goodness อย่างดิฉันฟังข่าวนะคะ ก็ ไม่ได้ฟังเฉยๆ ไม่ได้ดูทีวีเฉยๆนะคะ ในบางครั้งก็มีเหตุบางการบางอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้ นะคะ ก็อธิษฐานเผื่อพวกเขานะคะ อย่างในช่วงนี้นะคะก็ ถ้าใครดูข่าวนะคะ ต่างประเทศนะ อันนี้ สื่อของ เยอรมนีนะคะ ก็ใน หลายประเทศนะคะที่กำลังอดอยากอยู่นะ ในแอฟริกานะคะ อย่างประเทศโซมาเลียอย่างเงี้ยนะคะ ก็ โซมาเลียก็นะคะมีปัญหานะคะ ตอนนี้ก็คือผู้อพยพ นะคะ ก็ มีผู้อพยพตอนนี้นะคะ ได้ยินว่าประมาณ1 ล้านกว่า นะคะ แล้วก็มีเคนยาเอธิโอเปียนะคะ ก็ในประเทศเหล่านี้นะคะ อาจจะมี ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีผู้อพยพถึง 25 ล้านคน นะคะ ก็ นะ สัตว์ล้มตายนะคะ เพราะว่าไม่มีอาหาร ไม่มี คือไม่มีหญ้ากินนะคะ นั่นก็แห้งแล้งนะ ก็ พามาดูควายเยอรมันนะคะ <laughs> มันอยู่ที่นี่พอดี ค่ะออกมาเดินเล่นนะคะ ก็ โอ้ย <laughs> กำลังมองดูนะคะที่ฉันเดินนะ ก็นะคะไม่เห็นเขานานแล้ว ไม่มีสัตว์บริเวณนี้นานแล้วนะคะ นะคะก็อย่าลืมนะคะที่เราจะอธิษฐานแม้ว่าดูเหมือนจะไกลตัวเรานะคะแต่ว่าให้คริสตจักรนะคะที่จะสัตย์ซื่อต่อการอธิษฐานเผื่อบรรดาประชาชาตินะคะ ที่จะขยายงานของเรานะคะด้วยการอธิษฐานเผื่อนะคะเผื่อบรรดาประชาชาตินะคะอาจจะยัง เจอควายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยมองเห็นไหมนี่ ไหนอยู่ไหน แสงนะคะมีแสง ฮัลโหลโอ้ อยู่ที่ไหน <laughs> อันนั้นควายนะคะ ก็ ฮัลโหล wie geht es dir? Alles gut? <laughs> เขาก็มองดู โอ้เจอแล้วมีแสงแดดออกนะคะไม่ได้มีแสงแดดมาประมาณ1-2 สัปดาห์นะคะมีแดดบนภูเขา1 นาทีดูตลกมาก นะคะก็เคฝากพันธกิจโลกนะคะไว้สำหรับการอธิษฐานฝากประเทศบรรดาประชาชาติอธิษฐานเผื่อบรรดาประชาชาตินะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ <laughs>